Profit margin ที่ผมอยากจะรู้ครับ gross margin net margin มันเท่าไหร่ที่คิดไว้
Net Profit อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่ใช่ gross นะครับ net
ใช่ครับ
โอ้ทำไมกำไรมันสูงมาก
คิดดีๆนะ
อ่ะสามหมื่นบาทเนี่ยถ้าผลิตแขนอย่างเดียวเนี่ย ทุนเท่าไหร่ครับแขน
ตอนนี้อยู่ที่แขนละ แปดพัน บาทครับ
คุณใส่ค่าโมลลงไปยัง แปดพัน เนี่ย
ไม่ไม่ได้ใส่ครับ
อ่ะ คุณกะว่าต้องสร้างแม่พิมพ์อีกเท่าไหร่ ค่าแม่พิมพ์อ่ะ
ถ้าแม่พิมพ์หนึ่งชิ้นงาน เอ่อ ห้าแสนบาทครับ ผมณภัทรวิภูจินสุดหรือว่าชื่อเล่นชื่อตรงๆนะครับเป็นผู้ก่อตั้งและเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Ultimate ครับ Ultimate เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับหุ่นจำลองทางการแพทย์เพื่อการศึกษาทางการแพทย์ครับทุกๆท่านอาจจะเคยผ่านหัตถการบางอย่างเกิดขึ้นเช่นการเจาะเลือดพอพูดถึงการเจาะเลือดเนี่ยไม่ตัวเองก็ต้องคนรอบข้างที่เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเจาะเลือดครับไม่ว่าจะเป็นรอยช้ำไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อจากการเจาะเลือดที่ไม่ดีนักศึกษาทางการแพทย์การฝึกนั้นเริ่มจากการเจาะแขนเพื่อนตัวเองข้างๆครับฟังดูน่าขนลุกนะครับวิธีที่ดีไปกว่านั้นเนี่ยคือการที่เรามีอุปกรณ์ทำเทียมเกิดขึ้นเช่นแขนเทียมเพื่อการฝึกเจาะเลือดแต่แขนเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศในราคาที่สูงมากและอุปกรณ์เหล่านั้นกลับไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเพิ่มพูนทักษะและเพิ่มความมั่นใจให้แก่นักศึกษาครับในปัจจุบันนี้เรานำเข้าแขนเทียมอยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งแขนในขณะที่ Ultimate สามารถที่จะลดราคาการนำเข้านั้นลงไปเหลือ สามหมื่น บาทได้ครับ Ultimate เราได้เริ่มต้นทางการทำงานวิจัยโดยเริ่มต้นที่วัสดุอุปกรณ์ที่จะทำให้แขนของการฝึกนั้นเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นครับเราได้นำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไปทดลองกับผู้ใช้งานจริง ห้าร้อย คนทั่วประเทศรวมไปถึงแพทย์พยาบาลนักเทคนิคการแพทย์นักเจาะเลือดอาจารย์มหาวิทยาลัยและกระทรวงสาธารณสุขด้วยครับผมในฐานะนักวิจัยภายใต้มหาวิทยาลัยมหิดลได้นำงานวิจัยชิ้นนี้นวัตกรรมชิ้นนี้จดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วเราจะดำเนินการขายอุปกรณ์แขนเทียมแก่ลูกค้าทั้งหมด สาม กลุ่มครับกลุ่มแรกมหาวิทยาลัยคณะที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการฝึกหัตถการกลุ่มที่สองครับคือกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มที่สามคือบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ในปัจจุบันนี้ตามมาตรฐานวิชาชีพการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยจำเป็นที่ต้องมีหนึ่งแขนต่อนักศึกษาสิบคนนักศึกษาทั้งหมดทั้งประเทศต่อปีที่จำเป็นและถูกบังคับด้วยมาตรฐานวิชาชีพมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน คนเท่ากับว่าเราจะมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย แขนต่อปีเราตั้งเป้าไว้ว่าปีที่สองเราจะทำเงินได้ถึงห้าล้านบาทและปีที่สามอยู่ที่ยี่สิบล้านบาทครับแขนเทียมของเราไม่ได้มีเฉพาะตัวแขนที่ขายขาดหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งที่แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเฉพาะบางส่วนที่ผ่านการใช้งานบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นเส้นเลือดหรือผิวหนังโดยที่เรา fix spec เอาไว้ให้ใช้ของบริษัทเราเท่านั้นตัวเลขทั้งหมดที่ผมพูดออกมาเกิดขึ้นเฉพาะแขนเทียมอันนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่ามีอวัยวะเทียมอื่นที่เราจะฝึกหัตถการมากขึ้นเช่นการฝึกผ่าตัดในปัจจุบัน Ultimate เราเจอความท้าทายในการเพิ่ม capacity ในการเพิ่ม production เราจำเป็นที่จะต้องมีโรงงานเป็นของตัวเองเราจำเป็นต้องมีโมเป็นของตัวเองรวมถึงเราต้องมีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อนำมาทำ อาร์ แอนด์ ดี วันนี้จึงขอเชิญชวน shark ทุกท่านเพื่อร่วมลงทุนด้วยเงินทุน สิบห้า ล้านบาทแลกกับหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วก็ก่อนที่มาทำอันนี้คุณทำอะไรคะ
ผมเป็นนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ชั้นปริญญาตรีและปริญญาโท แล้วก็เป็นนักวิจัยและเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้ด้วยครับ
แล้วนอกจากที่ถูกกว่าต่างประเทศคุณภาพด้านอื่นเป็นยังไงบ้างครับ
Ultimate เราเริ่มต้นจากการเป็นงานวิจัย แขนที่เรานำเข้าจากต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วจะถูกผลิตด้วยพลาสติกและเรซินแต่ว่าของเรานั้นทำจากซิลิโคน modify และยางพาราในประเทศ และเราวิจัยจากค่าคุณสมบัติเชิงกลของมนุษย์ทำให้เรามีแขนและผิวหนังที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ณปัจจุบันนี้ครับ
ผมไปยกดูได้ไหม อันอันไหนครับ
ทั้งหมดเลยครับเราทำเองทั้งหมดอันนี้เป็นของเมืองนอกครับลองจับได้ดูเลยว่าแบบว่ามันไม่เหมือนแขนจริงเวลาที่เราสอดเข็มเข้าไปเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันแข็งๆไม่เหมือนกับของจริงครับ
แล้วเวลาเจาะเลือดเข้าไปทำไงเลือดปลอมอะค่ะ
นี่ครับจากถุงนี้ให้เลือดผ่านเข้าไปเข้าสายนี้
แล้วก็
อ๋อถ้าเจาะก็เลือดออก
ใช่ครับ
พอเจาะเราก็ดูดเข็มปื้ด
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เลือดมันก็จะออกมาตามอย่างนี้แหละ
จะตำแหน่งถูกต้องไหมตำแหน่งตาม
ตำแหน่งตาม anatomy ครับ
ตามตามเลยนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณตรงๆครับตอนนี้ทีมงานมีกี่คนครับ
ตอนนี้ทีมงานมีสามคนครับ
แล้วโมเนี่ยถ้าเราเห็นของต่างประเทศเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนจะเห็นเส้นใช่ไหมของเรามันอาจจะ ผิวสัมผัสดีกว่าแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นเส้นเลือดอะไรที่ชัดเจนถ้าคุณมีโมเองแล้วเนี่ยคุณสามารถจะทำให้เป็นแบบนี้ได้ไหม
ใช่ครับสามารถทำได้ครับ
ทำได้ใช่ไหมขายมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ เพิ่งเริ่มขายสองเดือนครับ
มียอดขายเท่าไหร่นะครับ
เอ่อยอดขายอยู่ที่ หกแสน บาทครับ
สิทธิบัตรที่จดนี่จดด้านไหนครับสิทธิบัตร
กระบวนการผลิตแล้วก็วัสดุครับ
Profit margin ที่ผมอยากจะรู้ครับ gross margin net margin มันเท่าไหร่ที่คิดไว้ถ้าจะบอกว่า ปีนี้ถ้าไม่ขยายโรงงานเลยเนี่ยเต็มที่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแขนคูณ สามหมื่น บาทก็สี่ล้านห้าแต่สี่ล้านห้าแสนบาทเนี่ยมันเป็นรายได้ไง
เอ่อ net net profit อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่ใช่ gross นะครับ net
ใช่ครับ
โอ้ทำไมกำไรมันสูงมาก
คนคุณก็ต้องเพิ่มอย่างเงี้ยถ้าคุณมีโรงงานค่าน้ำค่าไฟมันก็เพิ่มมาทั้งหมดนะอันนี้คุณคิดแล้วเหรอคะ
คิดดีๆนะ
สามหมื่นบาทเนี่ยถ้าผลิตแขนอย่างเดียวเนี่ย ทุนเท่าไหร่ครับแขน
ตอนนี้อยู่ที่แขนละ แปดพัน บาทครับ
คุณใส่ค่าโมลลงไปยัง แปดพัน เนี่ย
ไม่ไม่ได้ใส่ครับ
อ่ะ คุณกะว่าต้องสร้างแม่พิมพ์อีกเท่าไหร่ค่าแม่พิมพ์อ่ะ
ถ้าแม่พิมพ์หนึ่งชิ้นงาน เอ่อ ห้าแสน บาทครับ
ชื่นชมนะครับว่าคนไทยสามารถที่จะคิดนวัตกรรมได้หนึ่งถูกกว่าต่างประเทศหนึ่งในสามเลยสองคือเนื้อผิวสัมผัสอะไรก็ดีกว่าเหมือนจริงกว่าจริงๆแต่ตอนนี้สิบห้าล้านแลกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมูลค่าบริษัทอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านซึ่งก็ยังสูงมากแต่เป็นบริษัทที่ดีผมคิดว่าในอนาคตต้องมีอย่างนี้แหละแต่ณวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันยังอยู่ในช่วง early stage มากๆอาจจะต้องขอผ่านก่อน
ที่เสนอมาให้เนี่ยสิบห้าล้านก็คือร้อยร้อยกว่าล้านนะ ไม่มีอะไรเลยแต่มีแต่ว่าอนาคต ตลาดก็ไม่ได้โตมากนะแค่แค่ปีละหกหกร้อยแขนหกร้อยแขน แต่ชอบสองอย่างคือสิทธิบัตรกับยางพารา อยากจะลงทุน แต่ผมดูแล้วว่าถ้าจะให้ลงทุนเนี่ยมูลค่าบริษัทยังไม่ได้ตอนนี้ ถ้าเกิดผมเสนอราคา fair value วันนี้นะ สิบห้าล้าน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
จริงๆ ฉันอยากซื้อแค่ที่จดสิทธิบัตร because this one valuation สูงมากๆเลยจะซื้อบริษัทตอนนี้หมดเลยแล้วก็จะได้ได้จดสิทธิบัตร อยากเป็นเจ้าของของสิทธิบัตร
ก็คือ สิบห้า ล้านขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะหรือว่า
No ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะได้มาตั้งบริษัทใหม่ด้วยกันอยาก control patent แล้วก็หลังจากเราสร้างโรงงานใหม่ด้วยกันนิชิต้าต้องการคืนเงินสิบห้าล้านให้นิชิต้าก่อนหลังจากคืนเงินสิบห้าล้าน นิชิต้าได้แบ่งหุ้น ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์